สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะเราก็มาตามต่อกันแนวทางนะคะสูตรหวยลาว พัฒนานะคะของพ่อเฮงเซียนใหม่นะคะเจาะสองสองเข้าเต็มเต็มนะคะเข้า กันต่องวดนะคะเราก็มาดูแนวทางสูตรหวยลาวของพ่อเฮงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาต่อกันนะคะแนวทางสูตรหวยลาวของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ อันนี้คือ นะคะหลัก หน่วยนะคะสิบ นี่คือเป็นหลักสิบหลักหน่วยนะ นะคะหลักสิบหลักหน่วยอ่ะก็ขอให้แนวทางของพ่อเฮงนะคะเข้าต่องวดนะคะกับของเซียนใหม่เนาะนะคะ มาเบิ่งกันก่อนนะคะว่าของเซียนใหม่เพิ่นเข้าบ่งวดที่ผ่านมาเนาะ เซียนใหม่นะคะเด่นสองรองสี่นะคะผู้ชมเจาะสองสอง นะคะเจาะสองสองและสองหนึ่งงวดนี้จะเป็นเด่นใดเนาะนะคะของเซียนใหม่ นะคะเราก็มาดูกันต่องวดนะคะเซียนเซียนก็ให้แนวทางมานะคะ อ่าแล้วก็ ของพ่อเฮงนะคะของพ่อเฮง ของพ่อเฮงนะคะนี่เขาเต็มเต็มนะคะแอดมินว่าเลขเพิ่นจะมีเบิ่นอยู่แปดแปด สองสองเลยหกหกมาเบิ่นอีดีไหมท่านผู้ชมนะคะเราก็เด่นแปดกับเด่นสองเขาตะเด็กเด่นสอง นะคะเราก็มาดูกันแนวทางกันต่องวดนะคะ งวดนี้ขึ้นหน่อยตัวค่ะน้องพ่อเฮงมาแปลกๆเรื่องงวดนี้ มีสี่ตัวนะคะงวดนี้มีสี่แค่สี่ตัว ห้าสี่นะคะ ห้าสี่ห้าหนึ่ง ท่านผู้ชมจับมานี่ก็หาสี่คือเรา บ่เอาหรอกเนาะตัดออกนะคะตัดออก ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นเลขชนกันก็มีห้าสี่และห้าหนึ่ง แค่นั้นแหละท่านผู้ชมนะคะสองสี่ นะคะ โอ้น่ารุ่นในงวดนี้สองสี่และสองหนึ่ง เนี่ยนะคะท่านผู้ชมของเซียนอ้อยของ อ่าของพ่อเฮงนะคะของพ่อเฮงก็มีอยู่สี่ตัว สี่คู่เด่นนะคะเน้นเน้นงวดนี้ก็อย่าลืมบวกมาอย่างสี่เด้อหาสองสองหานะคะมันถ้าเกิดน้อยตัวเราก็บวกมาอย่างสี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมส่วนมากของพ่อเฮงเราก็จะเป็นอย่างสี่ได้ออกมาอย่างสี่ได้ อ่ะสองหาสองหาสองอันนี้นอกสูตรนะคะ เพราะว่าของของตาเคยออกนะคะ ราคาเด่นนะคะเด่นหาก็เด่นสอง เด่นห้ากับเด่นสองนะคะ สูตรของพ่อเฮงท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ ของพ่อเฮง อ่าก็ตามนะคะมีแค่สี่คู่เด่นเน้นๆนะคะ หน่วยสี่นะคะและหน่วยหนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งนะคะสองสี่และสองหนึ่ง นะคะส่วนของเซียนใหม่เพิ่นก็ให้แนวทางนะคะมาแล้วเนาะนะคะแนวทางของเซียนใหม่นะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะคะก็ขอภาวนาให้ ของเซียนใหม่เพิ่นเข้าตองวดเนาะนะคะ ของเซียนใหม่ให้เด่นห้ากับเด่นศูนย์นะคะงวดนี้อ่ะเด่นห้า ห้าคือมาแรงเถอะเนาะงวดนี้เนาะ เด่นห้านะคะรองรอง หน้ากระดาษสุดท้ายพอดี นะคะ เด่นห้าสองนะคะห้าสอง ห้าสองกับห้าหกนะคะ ศูนย์ ศูนย์ห้านะคะและศูนย์สองนะคะ ตรวจกัน ศูนย์เก้า โอ้ยตัวกันศูนย์เก้าและห้าเก้านะคะเฮ็ดผิดเนาะห้าเก้าห้าเก้านะคะท่านผู้ชมห้าเก้าห้าเก้านะคะ อ่ะสามตัวโอ้ ตัวเด่นเพิ่น นะคะ ชุดสามตัวนะคะสองศูนย์ห้า เด่นห้านะคะรองศูนย์นะคะของเซียนใหม่นะคะกามีห้าสองนะคะห้าหกนะคะ ศูนย์ห้าศูนย์สองนะคะตัวกันศูนย์เก้า และห้าเก้านะคะตัวชุดสามตัวนะคะก็สองศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบของเซียน เซียนใหม่บอนะคะกับพิจารณาเบิ่งซอยกันเนาะกับของพ่อยิงยิงนะคะของพ่อยิงก็ชุดน้อยตัวสุดๆงวดนี้นะคะโอ้ยนะคะก็ อ่ะ ขอให้ของเซียนเซียนนะคะปังกันต่องวดวันนี้ก็จะไปตามไอ้ขอแนวทางของเซียนเซียนใบได้บันท่านผู้ชมเซียนใบกับเขามา สองงวดติดนะคะสามงวดติดเว้นงวดไปนะคะ เซียนใบแม่นมากนะคะขนาดเอ็นมินก็ยังโอ้สุดยอดด้วยกันนี่ท่านผู้ชมของเราเลขเด่นเลขยิงแล้วเข้าตลอดนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันต่องวดนะคะนะคะสวัสดีค่ะ